นะ
เออว่าไง
ขอบคุณนะครับที่พาผมมาถึงจังหวัดระนองเนี่ย
ไม่เป็นไรไอ้หนุ่ม ถ้ามีอะไรนะเข้ามาหาข้าที่นี่ ข้าจะอยู่ที่ระนองในอีกสามสี่วันแล้วก็จะกลับ
ได้ครับงั้นขอบคุณครับ เฮีย โอเลี้ยงแก้วหนึ่ง
ได้ได้รอเหลียว
เฮ้ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้
โอเลี้ยงไล่เลี้ยว
เฮียแล้ว ผมเอาข้าวไข่เจียวจานหนึ่งด้วย
อืมไล่ไล่ เออ เลือเพิ่งมาที่นี่เหรอ
ใช่ พอดีผมมาตามหาเพื่อนอ่ะ ไม่ใช่พอดีเออผมมาหางานทำอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนะอ้วไปทำข้าวไข่เจียวก่อนนะ
อ๋อ โยมเป็นเพื่อนของโยมนักบุญนี่เองอะนะ
ครับ ผมกับนักบุญเนี่ยสนิทกันมาก เคยรบกันที่สงครามเวียดนาม ตอนนี้ผมตามหามันอยู่ ผมถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าหลวงตาเนี่ยช่วยชีวิตมันเอาไว้
มันเป็นบุญกุศลของโยมนักบุญเอง
หลวงตาพอจะทราบไหมครับว่าตอนนี้นักบุญมันอยู่ที่ไหน
อืม ป่านนี้ก็คงจะถึงจังหวัดระนองแล้วล่ะมั้ง
ระนอง
ข้าวไข่เจียวไล่เลียวอ่ะ กินให้อร่อยนะหนุ่ม เดี๋ยว
แสดงว่า กินไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่กินก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุด ไปไหนวะ ลุย เฮ้ย เฮ้ย คนจริงนี่ เหรอ เฮ้ยไหนวะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
มาดาม มาดาม
ยังดีนะที่จำชื่อฉันได้ พวกแกรู้นะ ว่าต้องทำยังไง
ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยผมเอาไว้คือผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงอ่ะ
ถ้าอยากตอบแทนฉันแล้วก็ คืนนี้ไปพบฉันที่สนามมวยกิตากาวา ถามใครที่นี่รู้จักทุกคน